นั่งเล่าเรื่อง MilkWalker Ambassador หรือว่าที่คนไทยเรียกกันในนามว่า เปรตหัวกล่องนม มันเป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับและปริศนาที่สุดตัวหนึ่ง โดยผู้ที่สร้างมันนั้นไม่ได้มีชื่อออกมาระบุ แต่มีคนหลายๆคนคาดการณ์กันว่าไม่เป็นเทรเวอร์เฮนเดอร์สัน ก็น่าจะเป็นของลีโอวินซิเบิล ซึ่งสองคนนี้มีชื่อเสียงจากการสร้างสิ่งมีชีวิตประหลาด ซึ่ง MilkWalker Ambassador นั้นก็เป็นสิ่งมีชีวิตประหลาดอีกหนึ่งตัวที่ใครหลายๆคนอยากจะรู้ว่ามันมีลักษณะเป็นอย่างไร และก็มีประวัติอย่างไรกันบ้าง MilkWalker Ambassador นั้นเขาบอกกันว่าเป็นสัตว์ลึกลับขนาดเล็กที่มีการกล่าวถึงครั้งแรกในทวิตเตอร์โดยเทรเวอร์เฮนเดอร์สันผู้มีความรู้สึกชื่นชอบทางด้านศิลปะ แต่ก็ยังไม่ใช่ที่แน่นอนว่าเทรเวอร์เฮนเดอร์สันจะเป็นคนสร้างมัน และเขาบอกว่ารูปภาพที่ปล่อยออกมาเป็นรูปภาพดังที่สามารถถ่ายติดมันได้ในป่าลึกแห่งหนึ่ง และเขาก็ยังบอกอีกว่า MilkWalker Ambassador นั้นมีคุณสมบัติคล้ายกับ Siren Head ไม่ว่าจะเป็นแขน ขา หรือว่าการส่งเสียง และก็มีลักษณะคล้ายๆกันด้วยในเสียงของมัน แต่ก็ยังไม่มีใครเคยได้ยินเสียงของ MilkWalker Ambassador เลยแม้แต่คนเดียว มันเป็นเพียงแค่การคาดคะเนของผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น ซึ่งสิ่งมีชีวิตตัวนี้เคยปรากฏตัวในร้านซูเปอร์มาร์เก็ตหรือที่บ้านเราเรียกในเซเว่นนั่นเอง แต่ไม่ได้ปรากฏตัวในลักษณะที่ว่าออกมาเป็นเปรตแบบที่เราได้เห็นในภาพ มันเคยอยู่บนกล่องนมยี่ห้อหนึ่ง ที่ตอนนี้เขาถูกปิดไปแล้ว ซึ่งกล่องนมยี่ห้อดังกล่าวได้มีรูปของสิ่งมีชีวิตตัวนี้อยู่ด้านหลัง พร้อมกับเขียนบรรยายอะไรที่มันแปลกๆ หรือเป็นปริศนามากๆเลยทีเดียว แต่บางคนก็บอกว่าจริงๆแล้วกล่องนมยี่ห้อดังกล่าวนั้นไม่ได้มีรูปภาพของสิ่งมีชีวิตตัวนี้อยู่เลย มันเป็นการเมคขึ้นมาของคนคนหนึ่งเท่านั้นเอง เป็นการทำของปลอมขึ้นมา แต่ตรงนี้เราก็ไม่รู้ได้แน่ชัด เพราะว่ากล่องนมยี่ห้อดังกล่าวก็มีอายุเกือบร้อยปีแล้ว ซึ่งข้อความด้านหลังกล่องนมมีเขียนคำว่า be safe หรือว่าปลอดภัย และก็ยังมีข้อความแปลกๆอีกที่มันเขียนว่า Be sure you know your full name and the address where you live หรือที่แปลเป็นไทย แปลว่าต้องแน่ใจว่าคุณรู้ชื่อจริง นามสกุลที่อยู่ของคุณ ซึ่งตรงนี้ก็ยังไม่มีใครทราบว่ามันสื่อถึงอะไร และเขียนแบบนั้นบนกล่องนมเพื่ออะไร และสองบรรทัดสุดท้ายก็ยังเขียนอีกว่า ต้องรู้เมืองที่คุณอยู่ และก็เบอร์โทรศัพท์ของคุณ ตรงนี้ยิ่งงงหนักเข้าไปใหญ่เลยนะครับ หลังจากมีรูปกล่องนมดังกล่าว ลงบนสื่อโซเชียลมีเดียทั่วโลก หลายวันต่อมาเวลาตีหนึ่งสี่สิบสองนาทีในวันที่ หก เดือนเจ็ด ปี สองพันสิบห้า ก็ได้มีสิ่งมีชีวิตประหลาดที่มีลักษณะท่าทางคล้ายกับสิ่งมีชีวิตประหลาดที่อยู่ด้านหลังกล่องนมนั้นปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้มาในรูปแบบลักษณะที่เหมือนกับเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกจริงๆ ซึ่งในภาพทำให้เราได้เห็นกล่องนม และก็มีแขนมีขางอกออกมาจากกล่องนม ถ้าเทียบสเกลขนาด ถ้าเทียบกับต้นไม้ด้านข้าง มันก็น่าจะสูงพอๆกับต้นไม้ด้านข้างเลยทีเดียว และหลังจากนั้นมันก็มีชื่อเสียงโด่งดัง และก็มีคนนำไปทำเป็นเกม ทำเป็นภาพยนตร์บ้าง และจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครแก้ไขปริศนาดังกล่าวได้เลย ไม่ว่าจะเป็นกล่องนมดังกล่าว มันสื่อถึงอะไร และก็รูปภาพดังกล่าว มันมีลักษณะเป็นของจริงหรือไม่ ก็ยังไม่มีใครทราบเลย และเมื่อไม่นานมานี้ ได้มีผู้เชี่ยวชาญในด้านสิ่งมีชีวิตประหลาด ได้ออกมาบอกรายละเอียดเกี่ยวกับมัน เพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆ เขาบอกว่ามันนั้นมีส่วนสูงประมาณ แปดถึงสามสิบ เมตร นับว่าสูงมากๆ น่าจะตึกเกือบสิบชั้นได้เลย และก็บอกเพิ่มเติมอีกว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตประหลาดที่เทรเวอร์เฮนเดอร์สันเป็นคนสร้างมา แต่ก็ยังมีหลายคนยังมีหลายเสียงที่บอกว่ามันไม่ใช่ความจริง ตรงนี้เราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ ถ้าใครดูจบจนถึงตอนนี้แล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ และถ้าใครชอบดูแนวฆาตกรรม แนวคดีต่างๆ ก็สามารถไปดูได้ที่ช่อง Flashback เป็นช่องใหม่ของผมนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ